นี่เรามาที่ไหนกันน่ะ
ตลาด
ตลาดอะไร
ตลาด
ฮะ
ขายที่ขายต้นไม้เทเวศ
เหรอ มาดูอะไร
มาดูต้นไม้ เดี๋ยวนะนี่ไงดินเหนียวมั้งนี่ไงดินเหนียว
อ๋อ นี่ดินเหนียว เดี๋ยวเราไปซื้อต้นๆก็ได้
เออก็ใช่เดินดู ตอนนี้ไม่ทันคนเดิน หรือว่าเป็นเด็ก มันสาย คนไม่เยอะ
นี่ ไปเดินดูว่ามีต้นอะไรบ้าง นี่มีกล้วยไม้ โอ้โหอันนี้ดอกไม้เยอะ นี่ดอกนี้สวยๆเนี่ย นี่คล้ายๆพะพลู นี่เหมือนมะนาว นี่ไป เดี๋ยวเรามา วันนี้เรามาซื้ออะไรกัน ซื้อต้นไม้เหรอ
ซื้อกระถางซื้อกระถาง
แล้วอะไรอีก
เดี๋ยวมีดอกไม้สวยๆก็จะซื้อไป
อยากดูก็เข้าไปดูสิ มันต้องเข้าไปเดินดูข้างใน เข้าไปดูไหมล่ะ อันนี้กล้วยไม้ ก็เดินไปดูเผื่อมีแบบอื่นอีก
กล้วยไม้
อันนี้ก็จะขายนี่ไง กาบมะพร้าว อันนี้ไม่ใช่กาบมะพร้าว เราต้องซื้อปุ๋ยไอ้นี่ด้วยนะ ซื้อขี้วัวพูดผิด นี่กากมะพร้าวสับเนี่ย เนี่ยเห็นเบาๆเนี่ย เดี๋ยวเรามาดู ไม่ถ้าเจอก็ซื้อไปเลย ถ้าต้องย้อนเป็นก็ขายไม่ดี นี่กระถาง เนี่ยกระถาง
มีปุ๋ยเร่งดอกเร่งใบไหมคะ
เข้าไปดูก็ได้ เดี๋ยวมีนี่กระถาง เดี๋ยวดูกากมะพร้าว กากมะพร้าวนะคะ นี่เป็นกระถาง อันนี้เป็นดินเหนียว อันนี้ดินเหนียวใช่ไหมคะ เอาดินเหนียว ดินเหนียว10 บาท อันนี้หิน นะคะ กระถางเล็กๆน่ารัก นี่ไงปุ๋ยเหมือนเม็ดพริกไทยป่ะอันนี้ป่ะคะที่กระถาง
อ๋อ อันนี้เป็น ดิน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดินภูเขาไฟ
เรากำลังดูตรงนี้อยู่
อ๋อ อันนี้เป็นพันธุ์ค่ะ หาดูอะไรอ่ะ
ไม่ก็หาดูปุ๋ยนี่แหละก็เขามีตรงนี้ก็ดูแต่มันไม่ใช่
อ๋อ
แต่มันไม่มีแบบที่เราจะเอา เคยซื้อแต่ร้านทางนู้น เอาเองซื้อดินไปจากนี่เลยเหรอ
อันนี้ขายไงคะ
70 บาทค่ะ
40 70แม่ดูกระถางวะล่ะ กระถางเนี่ย
เอาแล้วไม่เดินไปนี่เหรอเอาจะซื้อไปทำอะไร
นี่ไงมีหลายไซส์
เม็ดเหลืองๆเหรอคะมาเหรอ
เจอไหมเม็ดปุ๋ยที่บอกเขาอะ
ไม่เจอ <laughs> ไม่เจอมีแค่ตรงนี้ใช่ไหมปุ๋ยอะใช่ไหมคะ
นี่ปุ๋ย นี่นะคะ อ๋อนี่ไงกล้วยไม้ นี่ค่ะ
เออนี่แหละนางน่าจะเป็นแดงลายๆอะไรที่
นี่นะคะมีหลายแบบอันนี้ก็สวย เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้าง นี่ หลายพันค่ะ อันนี้ก็สวย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ได้กระถาง2ใบ ดินเหนียวนะคะ แล้วก็มีปุ๋ย มีกาบมะพร้าวสับ มีดิน2ถุง แค่นี้นะคะ นี่นะคะบัว เอาบัวด้วยไหมล่ะ นี่นะคะ ยาวไปเลย โอ้ทางนู้นเลยค่ะ จะเป็นตลาด ต้นไม้ นี่มะนาว นี่นะคะ มีหลายอย่าง นี่ค่ะ คนขายไม่มีแต่ว่าก็ต้นไม้ก็คือชอบมากอยากมาก นี่นะคะ อ่างสวยๆ เอาอะไรอีกไหมล่ะ โหร้านนี้กล้วยไม้สวยๆเยอะเลยนะ เห็นกล้วยไม้ป่ะสีเหลืองอ่ะ น่ะข้างในอ่ะ สีชมพูสีเหลือง นี่นะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยเนี่ย เข้าไปดูปะล่ะ ตุ๊กตา เดี๋ยวเข้าไปดูแป๊บนึง นก แล้วก็แต่งสวน มีนกฮูกก็น่ารัก
คุณเพื่อนๆที่ติดตามจนจบนะคะ
นี่นะคะ
ที่วันนี้เรามาเที่ยวตลาดต้นไม้เทเวศร์
อันนี้ไว้รอบๆ อ๋อตัวใหญ่นี้ก็30
ซึ่งมีของตกแต่งสวนแล้วก็มีต้นไม้มากมาย
อ๋อได้
การเดินทางมาไม่ยากเลยค่ะสามารถขึ้นเรือด่วนมาขึ้นที่ท่าเทเวศร์แท็กซี่หรือรถเมล์ได้หลายสายเลย
อันนี้ตัวเล็ก นี่นะคะ แล้วก็มีนก นกก็น่ารักค่ะ
หวังว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์
นี่มีตัวใหญ่ด้วย
กดติดตาม กดแชร์ และกด Subscribe ด้วย เดี๋ยวรอบหน้าเรามาดูว่าเราไปไหนกัน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ